เฮ้ย ฮะ เฮ้ย กาดอย่าตกนะกาดอย่าตก กาดอย่าตกนะกาดอย่าตก เฮ้ย ฮะ เฮ้ย กาดอย่าตกนะไม่งั้นเป็นเรื่องใหญ่เชื้อโรคมีอยู่ทั่วไปจะไปไหนระวังให้ดี กาดอย่าตกนะกาดอย่าตก กาดอย่าตกนะกาดอย่าตก
ข้อปฏิบัติตัวในช่วงโควิด หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน สอง หมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสิ่งของตามที่สาธารณะ สี่ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตร ห้า ไม่ไปในสถานที่ที่มีคนแออัด
นิทานคุณกล่อง ได้ผ่านตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เด็กๆสนุกกันไหม คุณกล่องเป็นผู้มีจิตใจที่ดีไหมครับ เห็นหนูพุกมีภัย ก็เข้าช่วยเหลือ ยอดเยี่ยมจริงๆเลย อ้อแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าช่วยกันไม่ได้ช่วยแล้วจะเป็นภัยมาถึงตัวเราเอง ควรขอร้องให้คนอื่นที่แข็งแรงกว่าเข้าช่วยเหลือจะดีกว่านะครับ เด็กๆครับ มีใครไม่รู้จักกล่องไหมครับ กล่องมีหลายแบบ หลายชนิดเป็นกระดาษก็มี เป็นไม้ก็มีเป็นโลหะพลาสติกโอ้มากมายประโยชน์ก็เยอะแยะ เด็กๆพิจารณากล่องสี่ใบบนโต๊ะนี้นะครับ ว่าแต่ละใบบรรจุอะไรไว้ข้างใน ครูบอกใบ้ให้ก่อนเลยก็ได้ ข้างในแต่ละใบ เป็นเครื่องดนตรีไทย ประเภทเครื่องประกอบจังหวะ ตามภาพสี่ภาพเหล่านี้ครับ ชิง ฉาบ กรับ โมง โมงหรือค้องนั่นเอง พิจารณาทีละภาพนะครับ กล่องที่หนึ่ง เป็นโลหะ ทำให้เกิดเสียงโดยการตีกระทบ เสียงที่เกิดขึ้น เป็นอย่างนี้ครับ กล่องที่สองครับ เป็นโลหะเหมือนกัน ทำให้เกิดเสียงโดยการตีกระทบเหมือนกันอีก แต่เสียงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ กล่องที่สาม เป็นโลหะอีกแล้ว ต้องใช้อุปกรณ์การตีจึงจะเกิดเสียง เสียงดังอย่างนี้ครับ กล่องที่สี่ ใบสุดท้ายแล้วครับเครื่องนี้เป็นไม้ หรือไม้ไผ่ ทำให้เกิดเสียงโดยการตีประกบ หรือตีกระทบกัน เสียงดังอย่างนี้ครับ เด็กๆวางเบี้ยทายกันไว้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไป ครูจะเปิดกล่องเฉลยล่ะครับกล่องที่หนึ่ง กล่องที่สองครับ กล่องที่สาม กล่องที่สี่ วันนี้เรามารู้จักเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะกันสี่ชนิด ก็คือชิง ฉาบ กรับและอะไรนะครับโมงครับ โมงเนี่ยเราเรียกอีกอย่างว่าของ เด็กๆตรวจคำตอบกันเองเลยนะครับ ว่าวางเบี้ยสีได้ถูกหรือผิด ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเด็กๆก็คงจะได้พบเห็นจากการแสดงในวงดนตรีไทยต่างๆ หรืออาจมีโอกาสได้ร่วมสนุกไปกับพวกเขาด้วยก็ได้นะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากกิจกรรมอะไรในกล่องที่เด็กๆไปเล่นเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆได้พบกับเครื่องดนตรีไทยกี่ชนิดนะคะ สี่ชนิดด้วยกัน มีอะไรบ้างนะคะ ชิง ฉาบ กรับ แล้วก็โหม่ง สี่เครื่องดนตรีนะคะ เป็นเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะค่ะ และยังไม่หมดนะคะ วันนี้คุณครูยังจะมีเครื่องดนตรีสากลมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักอีก แล้วก็มีกล่องอยู่ตรงนี้ค่ะ กี่ใบคะ อ่ะช่วยคุณครูนับนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าคุณครูเอาอะไรมาคะเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องมี มีอะไรอยู่ในกล่องซ่อนอยู่แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเราไปแอบดูกันดีกว่าค่ะว่ากล่องที่หนึ่งจะเป็นอะไร โอ้ยตายแล้วคุณครูจะ มีแรงเปิดไหมคะอืมมันแน่นมากเลยเด็กๆช่วยคุณครูนับหนึ่งสองสามแล้วเดี๋ยวกล่องจะเปิดออกนะคะหนึ่ง สองสามปริ้ง อุ๊ย อุ๊ย มีของอยู่ในกล่องด้วยค่ะเด็กๆอะไรนะ กลมๆแล้วก็มีเสียงแบบนี้ค่ะ เด็กๆทายออกไหมคะว่า ของที่อยู่ในกล่องนี้คืออะไร อ่านึกไม่ออกใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้รู้จักค่ะนี่เองเขาเรียกว่า เรียกว่า กระพรวนอ่าเป็นเครื่องดนตรีสากลนะคะแล้วก็รูปทรงเป็นยังไงคะ วงกลมทำมาจากตรงนี้ทำมาจากพลาสติก ส่วนตรงนี้ที่เป็นกระดิ่งทำมาจากโลหะนั่นเองค่ะเอแล้วทำยังไงถึงจะเกิดเสียงคะ เขย่าหรือเคาะนั่นเองถ้าเขย่าก็จะเขย่าอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าเคาะก็ต้องเคาะตรงนี้ค่ะเคาะที่ข้อมือแล้วมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เองอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ กระพรวนเก่งมากค่ะอ่ะขอเก็บไว้ในกล่องก่อนนะคะปิดฝาด้วยปิดฝาด้วย เดี๋ยวเราจะมาทายกันค่ะ อ่ะมาดูกล่องที่สอง ช่วยคุณครูนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม ปริง เอ๊ะ อะไรนะ เป็นวงรีค่ะ มีด้ามจับด้วย นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกไปฟังเสียงเขาดูค่ะ อะไรอะ เสียงคุ้นจังเลย เด็กๆเคยเล่นแล้วค่ะ เมื่อตอนอนุบาลหนึ่ง เขาเรียกว่า ฮึบ ดูทันไหมคะ ดูอีกทีนะคะ ฮึบ เห็นไหมคะว่าคืออะไร เขาเรียกว่า ลูกแซกนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นวงรีถูกไหมคะ แล้วด้ามจับของเขาจะเป็นยังไงคะ อ่า เป็นเส้นตรงลงมา เขาเรียกว่าลูกแซก ลูกแซกทำมาจากพลาสติก นะคะ แล้วเวลาเล่นล่ะคะ ทำยังไงให้เขามีเสียงนะ เขย่าใช่ไหมคะ อ่ะ เขย่าให้เป็นจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ บางคนก็บอก คุณครู เอามาเคาะก็ได้นะคะ อ่า ถ้าเคาะก็ต้องเคาะกับมือของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า ลูกแซก เด็กๆพูดสิคะ ลูกแซกเก่งมากค่ะ ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ไปดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ กล่องนี้ เหมือนเดิมค่ะ ช่วยคุณครูนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปริง เอ๊ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ มีรูปทรงแบบนี้ค่ะเด็กๆ ฟืบ ฟืบ เป็นรูปอะไรคะ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สามเหลี่ยม เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอเคาะก่อนนะคะ เอ๊ะ เสียงเขาเป็นยังไงนะ บางคนแอบเห็นแล้ว <laughs> เขาเรียกว่า triangle ค่ะ นี่ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ หรือสี่เหลี่ยมคะ สามเหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ triangle ก็แปลว่าสามเหลี่ยมอยู่แล้ว ทีนี้เวลาการจะเคาะให้เขาเกิดเสียง เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ เอาไม้มาตีแบบนี้ อ่า ตีลงตรงนี้ก็ได้ ตีลงตรงนี้ก็ได้ ตีลงตรงนี้ก็มีเสียงค่ะ ตีตรงนี้มีเสียงไหมคะ ไม่มีเสียงค่ะ เอาละค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะทำมาจากโลหะนะคะ เสียงก็จะมีความกังวานใช่ไหมคะ แล้วก็เสียงจะแหลมๆนิดนึงนะคะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ ว่าเครื่องดนตรีเมื่อกี้ที่คุณครูแนะนำทั้งสามชิ้นนั้นอยู่กล่องไหนกันบ้าง กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง หรือว่ากล่องที่สาม เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังเสียงเครื่องดนตรีนะคะ เราต้องมาร้องเพลงกันก่อนค่ะ ชื่อเพลงว่าของสิ่งนี้นี่คืออะไร เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำท่าไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ เรามาเคลื่อนไหวกันค่ะ ยกนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ ไปฟังเพลงกันเลย
ของสิ่งนี้นี่คืออะไร หยุดฟังหน่อยไหม เสียงดังอย่างไร
เด็กๆได้ยินเสียงเครื่องดนตรีแล้วใช่ไหมคะ เครื่องดนตรีเมื่อสักครู่นี้ ดังยังไงนะ ดังแซกแซกแซกใช่ไหมคะ เอว่าแต่แซกแซกแซกอยู่กล่องไหนคะ กล่องที่หนึ่ง สอง หรือสามคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ อยู่กล่องที่ สองค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ ใช่หรือเปล่า กล่องที่สองใช่ลูกแซกไหม แซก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  ใช่จริงๆด้วยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูเครื่องดนตรีชิ้นที่สองกันดีกว่าค่ะว่าจะอยู่กล่องไหน ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ เอานิ้วขึ้นมาค่ะ
ของสิ่งนี้นี่คืออะไร หยุดฟังหน่อยไหม เสียงดังอย่างไร
เสียงที่เด็กๆได้ยินเมื่อสักครู่นี้ เสียงดังอย่างไรคะ ดัง กังวานกังวานใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนเอ่ย อ่า คิดออกแล้วใช่ไหมคะ Triangle นั่นเอง ว่าแต่ Triangle อยู่กล่องไหนนะ ติ๊กตอก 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 หนึ่งหรือสองหรือสามคะ อยู่ใบไหนคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะ กล่องที่ ที่ สามค่ะ ตบมือให้กับคนเก่งนะคะ อ่ะมาดูสิคะว่าใช่กล่องที่สามไหมนะ ตุ๊ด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  เสียงเขาดังแก้งแก้งแก้งใช่ไหมคะ ใช่จริงๆด้วยค่ะ นี่อยู่ที่กล่องที่สามค่ะ Triangle เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่าเอาละค่ะ วันนี้เด็กๆได้รู้จัก เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องเคาะจังหวะนะคะสามชิ้นด้วยกัน เด็กๆทบทวนให้คุณครูฟังอีกทีได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง กระพวน ลูกแซก แล้วก็ Triangle เป็นเครื่องดนตรีสากลค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมีกิจกรรมดนตรีสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ หมดเวลาแล้ว คุณกล่องเออโอยไม่ใช่ คุณครูออสนะครับ ต้องขอกล่าวคำสวัสดีกับทุกคนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้ว ทุกคนต้องร่ำลา สวัสดีนะ สัญญาจะพบกัน ขอให้มีความสุข ในทุกทุกๆวัน